สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ พามาชมกับรถกระบะทำกินนะคะ เข้าไร่เข้าสวนสบายค่ะทุกท่านค้าขายได้บรรทุกได้นะคะ Toyota Mighty X ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองปี สี่สิบ นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลขายตามสภาพนี้นะคะ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สภาพตามในรูปเลยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ พวงมาลัย power ขับขี่สบายภายในกว้างๆนะคะ ใช้งานกันได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ Toyota Mighty X ค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไปใช้กันคุ้มๆค่ะทุกท่าน จะเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกค้าขาย หรือว่าจะไปเข็นของก็ได้นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ เราใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ใต้คลิปนะคะ รถอยู่ที่ท่าพระจังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ ก่อนเดินทางไปดูไปทดลองขับค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยนะคะ แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ